กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับผมพบกับแอดมินวนโวคนเดิมอีกแล้วจ้า และสิ่งที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็น pod ในกระแสตลาดตอนนี้อีกหนึ่งตัวเลยนะครับผมนั่นก็คือ Jelly Box Pod Nano นี่ก็เป็นค่ายเดียวกับตัว Lincor นะครับผมที่เขาเคยทำเป็นตัวกล่องปรับวัด Jelly Box มาบอกเลยว่าโอ้โหใสๆวัยรุ่นชอบนะครับผมถูกใจขายดิบขายดีกันมากนะครับผมและตอนนี้เขามาต่อยอดความสำเร็จนะครับผมมาเปิดตลาด pod บ้างนะครับผมก็เลยมาทำเป็นตัว pod Jelly Box Pod Nano ตัวนี้นั่นแหละเออนี่ จุดเด่นของแบรนด์นี้นะครับผมก็คือขายความสวยงามเลยครับผมแบบใสๆมีไฟเห็นแผงวงจรด้านในนะครับผมนี่ให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับผมแล้วก็ถ้าอยากรู้ว่าข้างในกล่องนี้มีอะไรให้บ้างเราก็ไปรับชมกันเลย
พูดถึงกันด้านในนะครับผมเรามาดูรายละเอียดกล่องด้านนอกกันนิดนึงนะครับผมอย่างแรกก็จะมีเขียนว่า Lincro นะครับผมเป็นสัญลักษณ์โลโก้ของแบรนด์เขานะครับผมแล้วก็จะมีสติกเกอร์แปะมาเขียนว่า Full Clear นะครับผมก็คือเป็นสีของเจ้าตัวนี้นั่นเองตัวนี้จะมีทั้งหมดสี่สีนะครับผมจะมีเป็นสีใสแบบนี้ Full Clear นะครับผมแล้วก็มีเป็นสีดำใสนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นสี Autumn นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นสีพิเศษเลยมีสีมัทฉะ Clear ด้วยนะครับผมก็เป็นเขียวใสนะครับผมแต่ว่าตัวเนี้ยคือไหนๆเรามาแบบว่าสายแบบใสๆแล้วว่าผมก็เลยเลือกเป็นตัวแบบใสแบบขาวใสมาเลยนะครับผมเออเห็นแบบวงจรทุกอย่างเลยตัวนี้คือจุดเด่นของเขาคือเขามาขายในเรื่องความสวยความงามนะครับผมลูกเล่นในการมีไฟแล้วก็แบบเปลือยๆด้านในนะครับผมโอเคต่อมานะครับผมก็จะมีเขียนว่า Jelly Box Nano ก็คือเป็นตัว pod รุ่นนี้นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นรูป pod ตัวนี้หนึ่งตัวอ่าอันนี้ก็คือจะเป็นสีสีข้างนอกกล่องกับสีข้างในจะเป็นสีเดียวกันเลยนะครับผม ถัดมาด้านข้างจะเขียนช่องทางการติดต่อนะครับผม Facebook Twitter ไอ จี YouTube นะครับด้านหลังนะครับผมก็จะมีบอกรายละเอียดว่าในกล่องนี้จะมีอะไรให้มาบ้างนะครับผมก็จะมีเป็น pod Jelly Box Nano หนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็มีเป็นตัวแท้งเนาะแล้วก็จะมีเป็น User Manual นะครับผมสายคล้องนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นตัวคอยให้สองตัวอ่าตัวนี้จะมีเป็นคอย ศูนย์จุดห้า กับคอย หนึ่งจุดศูนย์ ก็เดี๋ยวไปพูดกันด้านบนแล้วกันเนาะแล้วก็จะมีเป็นสายชาร์จ Type C ให้นะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าสายคล้องสวยมากเราไปดูข้างในกันเลยคือหน้าตาของสินค้าทั้งหมดนะครับผมที่มีให้ในแพ็กเกจนะก็อย่างที่บอกไปว่าสายตัวนี้บอกเลยว่าสวยมากนะครับผมเรามาดู detail กันนิดนึงเนาะนี่มันจะมีลายเขียนว่า Linco Jelly Box เป็นลายเหมือนแบบพวกกราฟฟิตี้อะทุกคนคือแบบเฟี้ยวมากนี่ โคตรสวยบอกเลยตัวนี้โก้หลายนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นตัว pod ตัวนี้เป็นพระเอกของเราก่อนที่จะมาพูดถึงเรื่อง pod นะครับผมจะขออธิบายเรื่องคอยนิดนึงก็ สำหรับ pod ตัวนี้เขาไม่สามารถปรับไฟได้นะครับผมแต่ว่าไฟของกล่องตัวนี้เขาจะปรับไปตามค่าโอห์มของคอยที่เราใส่มานะครับผมก็คือมันจะมีคอยสองตัวใช่ไหมตัวแรกตัวนี้นะครับผมเป็นตัว O-ring สีดำนะครับผมตัวนี้เป็นโอห์ม หนึ่งจุดศูนย์ อ่ะโอห์ม หนึ่งจุดศูนย์ เขาก็จะจ่ายไฟอยู่ที่ สิบถึงสิบสี่ วัตต์นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวอีกตัวหนึ่งจะเป็น O-ring สีฟ้านะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นโอห์มอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า จ่ายไฟอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด วัตต์นะครับผมก็คือถ้าเราใส่คอยตัวไหนกล่องก็จะจ่ายไฟตามนั้นให้เลยโอเค ต่อมาก็มาถึงพระเอกของเรานะครับผม Jelly Box Nano นี่อ่ะ ให้ดู detail ข้างหน้าข้างหลังนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น pod ที่มีรูลมด้านข้างนะครับผมแล้วก็จะมีสวิตช์อยู่ปุ่มหนึ่งตรงนี้เนาะตัวสวิตช์เนี่ยสามารถเอาไว้ปรับรูลมได้นะครับผมก็คือเปิดซ้ายเปิดขวาปรับความโล่งความแน่นได้นะครับผมตัวนี้นี่ด้านบนก็จะมีแท้งแบบนี้อ่ารูเติมน้ำยาอยู่ด้านข้างนะครับผม แล้วก็ใส่คอยทางด้านล่างเนาะมีใช้เป็นแม่เหล็กนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ข้างล่างก็จะมีเป็นเซ็นเซอร์นะครับผมไม่ต้องกดก็ได้หรือกดก็ได้เนาะก็คือ auto ได้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ระบบการจ่ายไฟของเขาอ่ะ ให้ดูด้านหนึ่งก่อนอีกด้านหนึ่งก็จะมีเป็นตัวโลโก้ Lincro นะครับผมถือว่าเป็น pod ใสๆที่แบบว่าสวยมากๆเลยทุกคนตัวเนี้ย คืออารมณ์เหมือนกับแบบคล้ายๆกับพวกแบบว่าเคส ซี พี ยู ที่แบบพวกของเกมเมอร์อ่ะเออแบบโคตรเท่ตัวเนี้ยบอกเลยแล้วไฟมันสวยมากนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวแบตของเขาเนาะแล้วก็การจ่ายไฟของเขามันก็จะมีไฟแสดงผลด้วยอย่างแรกนะครับผมวิธีการใช้เปิดปิดห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ ไอตัวไฟด้านล่างเนี่ยมันจะแสดงแสดงไฟทั้งหมดสามสีนะครับผมเป็นสีขาวสีฟ้าแล้วก็สีแดงเป็นเหมือนไซเรนอ่ะเออวิบแวบวิบแวบวิบแวบไปเรื่อยเวลาหลุดนะครับผมแล้วก็สามครั้งเพื่อปิดไฟนะครับผมถ้าสมมุติว่าเราอยากประหยัดแบตนะครับผมรำคาญไฟเราก็สามารถกดสามครั้งปิดไฟได้หนึ่ง สอง สาม ต่อมานะครับผมไอตัวไฟตัวนี้มันจะเป็นไฟแสดงแบตของเราตอนนี้นะครับผมตัวนี้มันก็จะมีไฟทั้งหมดสามสีก็คือมีสีเขียวสีฟ้าแล้วก็สีแดงนะครับผมสีเขียวคือแบตตั้งแต่หนึ่งร้อยถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะถ้าต่ำกว่าหกสิบลงมาถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นสีน้ำเงินนะครับผมแล้วก็ถ้าต่ำจากสีน้ำเงินลงมาอีกก็คือต่ำจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลงมาจนถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะเป็นสีแดงนะครับผมแล้วก็ถ้าสมมติว่าเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกล่องตัวนี้มันจะตัดถือว่าเป็นการ save แบตดูดไม่ได้แล้วนะครับผม
ก็ยังไงถ้าเป็นสีแดงก็อย่าลืมชาร์จเอาไว้ด้วยแล้วก็สำหรับตัวระบบการชาร์จตัวนี้นะครับผมเวลาเราชาร์จปุ๊บใช่ป่ะมันก็จะมีไฟตัวแสดงผลขึ้นแบบกระพริบกระพริบกระพริบเรื่อยๆถ้าสมมติว่าเราอยากจะรู้ว่าแบตตอนนี้ในเครื่องมันมีเท่าไหร่แล้วนะครับผมก็ให้ดูที่ไฟตัวนี้ถ้าเป็นสีแดงก็คือตอนนี้ยังมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ถ้ากระพริบกระพริบเป็นสีน้ำเงินก็แสดงว่าตอนนี้มันมีแบตประมาณ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมถ้าสมมติเกินหกสิบขึ้นมาตัวนี้ก็จะกระพริบเป็นสีเขียวนะครับผมแล้วก็ถ้าแบตเต็มมันก็จะเป็นสีเขียวแสดงค้างเอาไว้เลยโอเคนี่นะครับผมเราจะมารีวิวกับน้ำยาเป็นซาวนิกก็คือต้องขอใช้เป็นตัวคอยซาวนิกของเขานะครับผมคอย เอ็ม ที แอล ตัวนี้อ่ะเราก็ใส่เข้าไปเลยด้านล่าง ใส่ให้ตรงกับตัวรูด้านบนนะครับผมตัวรูปากดิฟอ่ะเสร็จปุ๊บเราก็เปิดรูด้านข้างนะครับผม อ่ารูเติมน้ำยาถือว่าใหญ่เลยนี่ตัวนี้ พอดีกับไอตัวปากขวดใส่ได้สบายๆแล้ววันนี้น้ำยาที่เราจะมารีวิวนะครับผมก็คือน้ำเต้าหู้นะครับผมแต่เรายังไม่ได้มารีวิวน้ำยาในวันนี้เราจะมารีวิวแค่ pod เนาะน้ำยาเราก็จะเอาไว้เล่าคลิปหน้าแล้วกันโอเคบีบน้ำยาเข้าไปเลย เดี๋ยวทิ้งไว้ห้านาทีเดี๋ยวเจอกันด้านบนนะครับผม
โอเคครับผมตอนนี้ก็ทิ้งเอาไว้ห้านาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมถึงเวลาที่เราจะมาลองดูดรีวิวกันแล้ว น้ำยาโคตรอร่อยทุกคนอย่างเหมือนไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเพิ่งพูดเรื่องน้ำยาวันนี้เราจะมาพูดเรื่อง pod สำหรับเจ้าตัว pod ตัวนี้ใช่ไหม เขารองรับการดูดแบบ เอ็ม ที แอล นะครับผม แล้วก็ อาร์ ดี แอล ไอ้หลายๆคลิปเคยบอกไปแล้วว่า เอ็ม ที แอล คือการดูดแบบ bulk to lung นะครับผม ดี แอล คือการดูดแบบ direct lung แต่ผมไม่เคยอธิบายเลยว่าการดูดแบบ อาร์ ดี แอล อ่ะมันคืออะไรนะครับผม คือมันคือการดูดแบบ restrict direct lung ถ้าสมมติแปลสั้นๆ ง่ายๆแบบเข้าใจง่ายๆก็คือมันเป็นการดูดแบบเป็นลากลากสั้นๆ เป็นคำๆอ่ะทุกคน แล้วก็ไม่ต้องซีดอ่ะมันเป็นการแบบผสมผสานระหว่าง เอ็ม ที แอล กับ ดี แอล นะครับผมเดี๋ยวผมดูให้ดูแล้วกันรอบนึง เนี่ยอันนี้คือการดูดแบบ อาร์ ดี แอล นะครับผมลากสั้นๆเป็นคำๆลากยาวไม่ได้นะครับผมเนื่องจากที่ถ้าสมมติคอยของเขาออกแบบมาให้ดูดแบบ เอ็ม ที แอล แล้วก็ตัว อาร์ ดี แอล เนี่ยแสดงว่าเขาไม่ได้มาขายความทนทานของตัวคอยเพราะคอยของเขาอ่ะลวดมันขนาดเล็กนะครับผมคือเขาจะมาขายคือดีไซน์อ่ะเราก็ต้องเลือกใช้งานให้มันถูกวิธีคือมันต้องเลือกใช้แบบพวกเป็นแบบน้ำยาซาว nic nic ห้าสิบ nic แรงๆ nic แบบว่าจะจะโจ้งๆหรือแบบเป็น freebase ก็ต้องเป็น freebase แบบ nic เก้า nic สิบสองไปเลยแบบนี้มันถึงจะตอบโจทย์กับเจ้า pod ตัวนี้นะครับผมถ้าสมมติว่าเลือกเป็นแบบ nic ยี่สิบห้า nic สามสิบอาจจะรู้สึกว่าเอ้ย nic มันไม่มา nic มันไม่แบบโดนเราเลยมันไม่จึ้งเลยหรือแบบว่าถ้าจะเป็นสายดูดลากยาวๆอะไรแบบเนี้ยคอยตัวนี้ก็จะสามารถแบบไหม้ได้ง่ายนะครับผมอ่ะต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องการปรับรูลมของเขานะครับผมนี่ก็คือมันจะมีดันซ้ายกับดันขวานะครับผมถ้าเราดันไปทางขวา ดันไปทางขวาปึ๊บเดี๋ยวผมจะลองดูให้ดู อันนี้ feel ดูดตันมากตันแบบแน่นมากถ้าสมมติว่าคะแนนความโล่งความแน่นถ้าเต็มสิบผมให้ต่ำสุดเลยคือหนึ่งเต็มสิบคือ feel ดูดโคตรแน่นแน่นกว่าพวก pod ใช้แล้วทิ้งหรือ pod closed system อีกคือ feel ดูดแน่นมากๆแน่นแบบจ๋าๆสำหรับใครที่คิด feel ไม่ออกลองคิด feel ถึงแบบพวกอะตอมคอยเดี่ยวที่แบบเป็นคอยแบบว่ารูเล็กๆอ่ะที่แบบรูแบบจิ๊ดนึงเท่าเข็มอ่ะเออคือเป็น feel แน่นๆแบบนั้นเลยนะครับผมตัวนี้ก็คือส่วนตัวผมก็ดูดไม่ไหวเหมือนกันมันแน่นมากนะครับผมขอรอเปิดไปทางซ้ายแล้วกันเป็นดูดแบบว่า อาร์ ดี แอล แล้วกันเนาะ ตัวนี้โล่งขึ้นมาแบบประมาณนึงเลยคือถ้าสมมติว่าคะแนนเต็มสิบจากตอนแรกหนึ่งเต็มสิบตัวนี้อยู่ที่ประมาณประมาณสี่เต็มสิบเลยคือโล่งขึ้นมาแบบเยอะเลยอ่ะเออ ตัวนี้ถือว่าดูดขึ้นมาง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับผม คันปากอยากรีวิวน้ำยามากเลยทุกคนน้ำยาตัวนี้โคตรดีอ่ะก็ประมาณนั้นสามารถปรับลูกเล่นได้สองแบบนะครับผมแล้วก็เวลาเสียบคอยนะครับผมมันจะมีไฟแสดงผลด้วยนี่ ว้าบโคตรเท่นะครับผมตอนนี้ไฟเต็มอยู่ด้วยมันเลยแสดงเป็นสีเขียวใครที่แบบว่าชอบดีไซน์ใสๆนะครับผมเห็นแบบเปลือยๆด้านในนะครับผมอ่ะ เล่นน้ำยา nic แรงๆผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยราคามันไม่ได้แพงมากด้วยตัวนี้ราคา pod ของเขานะครับผมอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบบาทตัวตัวคอยก็หนึ่งกล่องสามร้อยห้าสิบบาทมีสามตัวราคาไม่ได้แพงถ้าใครสนใจก็สามารถทักไปซื้อที่สปอนเซอร์สุดแสนจะน่ารักของเราได้เลยนะครับผมเว็บ pod หกเก้าได้เลยเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ให้ นี่พร้อมไลน์แอดเลยนะครับผมใครสนใจก็สามารถทักไปสั่งซื้อทางนี้ได้เลยนะครับผมใครที่แบบว่าชอบดูดน้ำยา nic หนักๆนะครับผมชอบแบบว่าเป็น pod สายแฟชั่นสวยๆอ่ะเออแบบพกไปไหนก็แบบเท่ๆมีไฟนะครับผมตัวนี้ผมบอกเลยว่าถูกใจคุณแน่นอนเจอกันคลิปหน้าครับผม